พี่พงษ์พี่พงษ์พี่ใจเย็นก่อนนะแบบนี้มันจะคุยไม่รู้เรื่องนะพี่
ใครกันแน่วะคุยไม่รู้เรื่อง เห็นเห็นกันอยู่ว่าถิ่นเขาไม่มีเหตุผลขนาดไหน
ผมรู้พี่ แต่พี่ใจเย็นๆก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมขอคุยกับพี่ถิ่นอีกครั้งหนึ่ง
ความอดทนคนมันมีขีดจำกัดเว้ย ถ้ามึงอยากได้ถิ่นมากนะ กูยกให้มึงเลยก็ได้
เฮ้ยพี่พงษ์ทำไมพี่พูดแบบนี้วะ
กูบอกว่ากูยกถิ่นให้มึงเลยก็ได้ ไม่ต้องรอให้กูอยากกับถิ่นหรอก
พี่ถิ่นเขาไม่ใช่ข้าวของนะเว้ยที่พี่จะโยนให้คนอื่นหรือว่าส่งต่อให้คนอื่นง่ายๆแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ อยากได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฮะพระเลศ
ไอ้พี่พงษ์
พระเลศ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 อย่า ปล่อยเขาไปเถอะนะ อย่าลดตัวไปทำอะไรแบบนี้กับคนอย่างเขาเลย
พี่ถิ่น นี่เป็นอะไรกันอะพี่
เราค่อยคุยกันนะ พี่ต้องรีบไปสถานี
ไม่ครับพี่ถิ่น ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าเราจะคุยเรื่องนี้กันจบ
ทะเลศ
พี่ทำแบบนี้ทำไมอะทั้งที่เรื่องนี้มันควรจะจบวันนี้ด้วยซะอีก
มันเป็นเพราะว่าเขานั่นแหละ ที่ไม่ยอมทำตามพี่
ผมว่าประเด็นทั้งหมดนี้เนี่ยมันอยู่ที่พี่นั่นแหละ ที่ไม่ยอมหย่ากับพี่พงษ์มากกว่า เพราะว่าพี่ตัดใจจากเขาไม่ได้ พี่ทรวนทุลายลังเขาไว้ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย มีคนเขาที่พร้อมจะรักพี่ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับพี่ แต่พี่ยังจมปักอยู่ที่เดิม พี่รู้ไหมสิ่งที่พี่ทำไปอะมันโง่แค่ไหน
เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดกับพี่แบบนี้นะ
ผมขอโทษครับ ผมขอโทษที่ผมยังรักพี่อยู่